โอเคครับ เดี๋ยวมาดูกันวันนี้ว่า อันไหนเป็นยังไงนะครับ อันนี้ข้อ ข้อเทน่านะครับ และที่ผมไปหาข้อมูลมาจาก ในเว็บว่าข้อแตกต่างมันคืออะไรก็คือ จุดตกของข้อเหวี่ยงนะครับ ของเทน่าเนี่ย มันจะเยื้องเหมือนของแดดนะครับ แต่ของบีดมันจะเหมือนของ L นะครับ แต่หลายคนก็บอกว่า เออ เอ่อ ใส่ข้อ L แล้วมันจะวิ่งปลายแดดได้ต้นจริงๆแล้วผมว่ามันไม่เกี่ยวนะฮะ มันอยู่ที่เกียร์ครับ เพราะเกียร์ไม่เหมือนกัน เนี่ยของของแดดนะครับ มันจะเยื้องมาข้างหน้าเหมือนกับของเทน่า แต่สังเกตดูนะครับ อันนี้ฝั่งไหนนะ แต่สังเกตดูนะครับว่าตับเนี่ยมันใหญ่กว่ากันเยอะมากเลย ความหนา มันใหญ่กว่ากันมาก แล้วน้ำหนักมันก็มากกว่านะครับ ตอนแรกโปรเจกต์ผมคือจะใส่ข้อบีดนะครับ คือข้อบีด ข้อบีดก็ต้องตัดตรงนี้ออกนะครับ แต่ผมตัดไปแล้ว ตัวแกนวัดรอบ ซึ่ง ซึ่งเพื่อนก็บอกว่า เอ่อ ใส่ข้อแดดไปเลย เพราะไหนๆก็จะได้ทำแล้ว ก็เลย ก็เลยหลวมตัวนะครับ ไปเอาข้อแดดมาทำ ซึ่งข้อบีด เนี่ย จะสังเกตได้ว่าเวลารถที่ใช้งานมาเยอะๆนะครับ รู้เห็นไหม ตรงนี้นะครับ ตัวซีลตรงนี้นะครับ ที่มันเป็นขาซีลเนี่ย มันจะสึกไปนะครับ มันจะกิ่วไป อันนี้ผมแต้มอาร์กอนไว้ เดี๋ยวผมจะลูบเก็บมัน เพื่อจะ ให้มันใช้งานได้ดังเดิมนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้เรา เรามาดูคร่าวๆกันนะครับ ว่าสองข้อนี้มันต่างกันโดยจุดศูนย์ถ่วงนะครับ โดยรวมไม่ต่างกันมากครับ คือแค่ตัวนี้ยื่นออกมาหน่อย มันใช้งานกันได้หมดครับ เราจะไม่พูดถึงนะครับ เพราะหลายคลิปเขาพูดกันแล้ว แต่วันนี้ผมจะมาโชว์ เอ่อ ผมแปลงข้อแดดนะครับ อันนี้ อันนี้ข้อเทน่านะ ผมเอาลงนะ ผมแปลงข้อแดดนะครับ ใส่ ใส่ เอ่อ ใส่โนวา อันนี้ทำมาแล้วแต่ยังไม่ได้ประกอบนะครับ เพิ่งเซาะริมเสร็จ เห็นไหมริม เซาะริมเสร็จ ก็อันนี้ก็ทำเกลียวทำอะไรใหม่ คือ ความยาวของแดดตรงนี้มันยาวกว่านะครับ มันยาวกว่า แล้วความโตของก้านนี้แขนนี้ก็โตกว่า แต่ลูกปืนนี้อันเดียวกันนะครับ ช่วงนี้ผมไม่ได้แต่งนะครับ ช่วงลูกปืนนี้ผมแต่งแต่ช่วงนี้ ไม่เหมือนกับข้างนี้นะครับ ข้างนี้เราต้องแต่งตัวลูกปืนตัวนี้ด้วยนะครับ บ่าลูก อันนี้เป็นบ่าซีน ลูกปืนก็ต้องแต่งนะครับ ลูกปืนผมจะใช้เป็นลูกปืนบีด เพราะผมไม่อยากไปเชื่อมพอกแข็ง ตอนเวลาเราจะเอาข้อแดดใส่นะครับ อันนี้น่าจะประมาณ ยี่สิบสอง มิลมั้ง แต่ว่าผมกลึงให้เหลืออยู่ ยี่สิบ มิล ใช่กลึงเหลืออยู่ยี่สิบมิลเราต้องแต่งถ้าข้างนี้ต้องแต่งสอง สอง สองอย่างแต่ข้างนี้ต้องแต่งแค่ อย่างเดียวตรงนี้ยี่สิบแต่ต้องทำ taper ใหม่แล้วก็ลดระยะ taper จากมันยาวประมาณนี้ก็ลดลงมาประมาณนี้นะครับแล้วก็ทำเกลียวใหม่ สำหรับฝั่งนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับอันนี้เป็นการแปลง ข้อแดดใส่โนวาแต่ต้องไปอ้าแข้งนะครับอ้าใน ในความโตของตับแล้วก็ความลึกอีกไม่เยอะแต่กำลังตอนนี้กำลังศึกษาว่าจะใส่ก้านแดด หรือก้านบีดดี อ่าก้านแดด ก้านแดดกับก้านบีดเนี่ยผมยังไม่แน่ใจเพราะผมยังไม่ได้อัดออกแต่เห็นพี่เขาบอกว่ามัน มันจะอ้วนกว่า สิบหกเขาเขามองว่าตัวนี้มันอ้วนกว่าครับพอเวลาเราจะไปแต่งลง ลงข้อครับลงแข้งอ่ะมันจะยากกว่าเขาก็เลยให้ผมแนะนำใส่ผมใส่ก้านบีดแต่ก้านบีดเขาบอกว่า มันก็เท่ากันนะ มันก็เท่ากันนะ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องไปศึกษาอีกทีนึงเดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง เหมือนกับเขาอธิบายให้ผมฟังว่าผมต้องกลึงตับตัวนี้ออก นิดหน่อยครับเพื่อให้เพื่อให้เพราะตัวนี้มันเหมือนกับว่ามันจะแคบกว่าของบีด อันนี้ของแดดนะครับ ของบีดมันจะแคบกว่ามันจะทำให้เอ่อ ก้านมันมันมันผ่านไม่ได้นะครับ เขาก็เลยบอกให้ผมกลึงตับตัวนี้สองฝั่งออกข้างละนิดหน่อยอะไรเงี้ย แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมผมทำเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังแต่ตอนนี้ผมก็แค่จะมาโชว์ว่าตัวเนี้ย อ่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นเจรไนกลมมาเนาะซึ่งจริงๆแล้วเวลากลึงเวลาอะไรเงี้ยมันต้อง มันต้องแบบพอดีจริงๆนะฮะ เนี่ย เข้าไปมันเป็นเจรไนกลมมา ค่อนข้างที่จะ ฟิตไม่มีไม่มีคอนนะครับ ของผมก็ทำมาไม่ถึงกับเจรไนกลมแต่ก็ไม่คอนเหมือนกันฮะ ไม่คอนเหมือนกันนะฮะ อ่าแต่ มันมีปัญหาตอนทำนิดนึงนะฮะว่า เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดู ข้อเหวี่ยงเนี่ยเวลาเขาเขาเขากลึงเกลียวมาเนี่ยเขาจะทำตัวนี้ให้มันเล็กกว่าขนาดเกลียวเพื่อเวลากลึงมาแล้วใบมีดเกลียวมันจะไม่ตกแต่พอเวลาเราตัดสั้นออกไปเนี่ย ตำแหน่งของ ของเวลาเราจะเริ่มทำเกลียวเนี่ยมันก็จะตื้นไป มันก็จะทำไม่ได้แต่ในทางกลับกันเนี่ยของผมฝั่งนี้นะครับ ของผมทำไว้ที่สาม ยี่สิบเก้าจุดห้าครับ ตัวนี้จริงๆแล้วของบีดนี่อยู่ที่ สามสิบสามนะครับ แต่ผมไม่ตกใจเพราะว่าหนึ่งคือเราตลับลูกปืนนี่ใส่ด้วยกันได้อยู่แล้วแต่ตัวเนี้ย คือไม่ทราบว่าจะเห็นฟันมันหรือเปล่า ฟันมันขบอะครับรอยขบของฟันอะ ซึ่งจริงๆแล้วมันมันขบกับ อ่า รางคลัตช์เนี่ยไม่ได้เต็มเฟืองอยู่แล้ว แต่ผมก็จะกลึงออกเหมือนสไตล์รถแข่งนะครับเพื่อจะให้มันเข้าไปพอดี พอดีกับการล็อกของมันนะครับ อันนี้มันต้องมีแหวนเนาะ แต่ผมก็ทำเกลียวมา เดี๋ยวเพื่อนๆ อันนี้บอกโดยละเอียดนะครับ ใครที่รู้แล้วก็ก็เก็บไว้เป็นความรู้ คนที่ยังไม่รู้เก็บไว้เป็นความรู้ คนที่รู้แล้วไม่ต้องเม้นก็ได้นะฮะ ตัวนี้เป็น เอ็ม สิบสี่ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ เฟืองตัวนี้ข้างนี้เป็น เอ็ม สิบสอง หนึ่ง หนึ่งจุดสองห้า นะครับ เผื่อใครอยากไปหาลูกไดมาไดมาเวลาซ่อมเกลียว ก็ประมาณนี้ฮะ ก็ผมทำเสร็จก็ประมาณนี้ฮะ ใส่ลูกปืนแล้วก็ซีลข้างข้อนะครับ จบ อันนี้ฝั่งนี้จบ ส่วนตัวนี้มันก็จะยากหน่อยนิดนึง เพราะมันต้องทำเป็น taper ตัวตัวตัวนี้นี่ผมไม่เผื่อระยะนะครับ เท่ากันเป๊ะนะครับ เพราะว่าผมวัดถ่ายถ่ายระยะมาเลย ให้มันเท่ากับของบีด บีดกับโนวาน่าจะเท่ากันนะ อ๋อไม่เท่า เพราะว่าตัวนี้มันมันยาวออกมา มันยื่นออกมานิดนึง ถ้าของโนวาจะสั้นกว่านะครับ แต่ผมก็เลือกที่จะถ่ายของบีด เพราะว่าระยะเฟืองตัวเนี้ยของบีดกับของแดดมันใกล้เคียงกัน แล้วผมทำเป็น taper เสร็จผมก็เซาะริม ผมจะมาลองใส่ให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่ามันมันเป็นยังไง อ่าผมใส่ริมเข้าไปปุ๊บ ผมใส่จานไฟ ปั๊บพอดีนะครับ แน่นนะครับ ถ้าขันอัดเข้าไปก็คือจบเลย เนี่ยครับ ก็คือ taper ได้กัน อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะหาว่ามันมันต่างกันนะครับ เดี๋ยวผมลองใส่ข้อเดิมดูบ้าง คือข้อบีดใส่ข้อบีดดู อันนี้มันเป็นล้อแม่เหล็กของ ของของเทน่าห้าเกียร์นะครับ ของบีดมันขึ้นสนิม <coughs> นะครับ ใส่ได้เหมือนกันนะครับ ระยะใกล้เคียงกันนะครับ ระยะใกล้เคียงกันกับที่ผมทำไว้นะครับ แต่อันนี้มันมันดูไม่รู้เรื่องนะ เพราะมันมีรอยเชื่อมไว้ เดี๋ยวลองของเทน่าดู อ่ะ เห็นไหมครับ ข้างหลัง เพื่อนๆเห็นไหม มันระยะใกล้เคียงกัน เพราะตรงนี้มันเป็นแค่ที่ให้ซีลข้างคอนะครับ ตัวนอก โอเคครับ ก็ไม่มีอะไรมากประมาณนี้ครับ จบการรีวิวนะครับ สงสัยอันไหนทักเข้ามาถามได้นะครับ หรือจะส่งมาทำก็ได้นะครับ เพราะว่าเราก็ทำไว้เป็นแนวทาง เผื่อเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ร่วมวิชาชีพอยากจะ จะนำไปใช้ไปปรับปรุงนะครับ อันนี้ก็เหลือแค่ไปไปอัดก้านใหม่ เพราะว่าชิมนี่มันบูดเบี้ยวแล้ว มันไม่ไหวแล้ว แล้วแล้วสลักก็เหมือนกับว่ามีรอยรอยไหม้นะฮะ ก็พอใช้ได้นะ พูดถึงแต่ว่ามีรอยไหม้ไปนิดนึง ผมก็เลยว่าไหนๆก็ทำแล้วก็เลยจะเปลี่ยนไปเลย โอเคครับผม ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวติดตามชมคลิปหน้า